ค่ะอยู่กับช่อง L.NAT นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่านะคะ เป็น Story Life Story Time นะคะ จะเป็นเดี๋ยวจะทำอาจจะทำเป็นทำสแตมป์ให้นะคะ หรือว่าให้คนที่ดูจบแล้วทำก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูจนจบคลิปนะคะ จะเป็นดังนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากการเล่นแอปพลิเคชัน Nimo TV ไทยนะคะ โดยเกี่ยวข้องกับ เรื่องของการถูกแฮ็กนะคะ เรื่องของการถูก เอาของไปนะคะ แล้วก็ทีนี้ว่าก็จะมาตัดเข้าสู่เรื่องที่หลายๆคนได้เจอเป็นในหัวข้อเดียวกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่เวลาที่คนลองเข้าไป stream หรือว่าเข้าไปเล่นนะคะ แล้วเนี่ย เจอในเรื่องของขอเลข OTP นะคะเพื่อที่จะเสียID เป็นของ Free Fire เป็น Facebook ของคุณอะไรก็ตามเลยนะคะ ที่คุณใช้เชื่อมกับ Nimo นะคะ แล้วก็จะขึ้นเลขOTP ขึ้นมาด้านบนใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วก็ขั้นสุดท้ายของคลิปนะคะ จะเป็นขั้นตอนนะคะทางออกนะคะว่า คุณจะตัดสินใจแก้ปัญหานี้ยังไง แล้วก็คุณมีคำแนะนำให้กับคนอื่นอย่างไรบ้างอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับท่านผู้ดูใหม่นะคะ หรือว่าคนที่ตามเรื่องอยู่ก็แล้วแต่นะคะสำหรับท่านผู้ดูใหม่นะคะ ไม่แนะนำนะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Nimo TV ไทยนะคะ ที่มาจากจีนบริษัทแม่นะคะ ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็กำลังค่อยๆทยอยทำคลิปนะคะ เป็นการที่ทำผิดกฎหมาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับหลาย ๆ เรื่องที่เป็นการก่ออาชญากรรมหลายเรื่องมากนะคะ แทบจะครอบคลุมหลายอย่างมากนะคะ แล้วก็มีแก๊ง ลูกโซ่ทำธุรกิจลูกโซ่นะคะสแกมเกมนะคะแล้วใช้เกมบังหน้าในการอันนี้นะคะ ในการไลฟ์นะคะ แล้วก็ ลองเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆเป็นบางคลิปก็จะพอเข้าใจนะคะ อันนี้คือเตือนไว้ก่อนนะคะ ส่วนน้องๆหนูๆเนี่ย จะดูเองหรือว่าจะให้ผู้ปกครองมาดูด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า ยุคนี้ อันนี้ต้องเข้าใจว่า คนส่วนใหญ่เล่นเน็ตใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดน้องอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ ให้ฟังแล้วก็น้องยิ่งต้องฟังแล้วรู้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ มันสามารถที่จะในเมื่อเกิด role model ขึ้นที่นี่ใช่ไหมคะ ในเรื่องความผิดต่างๆ แล้วอยู่เหนือกฎหมายได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ย น้องสามารถที่จะเจอแบบเนี้ย ในแอปอื่นได้เลยนะคะ แอปพลิเคชันที่โหลดจาก Google Play Store ค่ะ แล้วก็รวมถึงว่าอาจจะเจอคนกลุ่มนี้อีกนะคะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็ ร่วมมือกันทำธุรกิจลูกโซ่นะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคเบื้องลึกเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับการผิดศีลธรรมหรือว่าผิดคำสอนทางพุทธศาสนา หรือว่าทางกฎหมายนะคะ หรือว่าทางโลก จิตเภทต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการต่อต้านสังคม แล้วก็รวมถึงการหมิ่น กษัตริย์นะคะ รวมถึงการ หมิ่นตำรวจนะคะ มันหลายเรื่องนะคะ คือครบเครื่องเลยนะคะ แต่ว่าตัวของนาโอมิเองเนี่ย ก็ได้มารู้เนี่ย ได้เรียนรู้จากการเข้ามาเล่นแอปนะคะ ตลอด 3 ปีก็เลยได้เจอนะคะ เรื่องราวต่างๆมากมาย แล้วก็มีหลักฐานมากมายนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราวแล้วนะคะ ในส่วนที่เจอนะคะ ในส่วนที่เจอจะเป็นว่า เรื่องการโดนแฮ็กก่อนนะคะ เรื่องการถูกเอาของก่อนนะคะ ก็คือในคนกลุ่มนี้นะคะ จะมีเป็นกระบวนการใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มจากเจ้าหน้าที่ที่ไร้ชื่อไร้นามสกุลนะคะ แล้วก็ไม่มีเบอร์ติดต่อไม่มี call center ไม่มีที่อยู่นะคะ แล้วก็ ไร้ตัวตนทางแอปนะคะ แล้วก็ Discord ที่เป็นรูปการ์ตูนอะไรพวกนี้นะคะ คนพวกนี้ คือคนที่คอย มายุ่งเกี่ยวกับ ID ของคุณเงินทรัพย์สินในการ stream แล้วก็เข้ามา สวมรอยเป็นคุณนะคะ ในการใช้ ID คุณไปทำอะไรต่างๆนานานะคะ ทุกรูปแบบที่สามารถทำได้รวมถึงพิมพ์คำหยาบคำผิดกฎหมายนะคะ ด้วยชื่อของคุณในช่องของคนอื่นหรือในช่องของตนเองก็ตามประมาณนี้นะคะ นี่คือส่วนที่หนึ่งนะคะ ไล่ลงมาด้านล่างนะคะ ไล่ลงมาด้านล่างเนี่ย คนกลุ่มนี้นะคะ พอนีโมเปิดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ3 ปีก่อนนะคะ ก็ได้สร้างสังกัดขึ้นมานะคะ สังกัดเนี่ย โดยใช้คำเอาเป็นว่าใช้คำที่ไม่โอเคนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับว่า เราจะแบบปฏิบัติกับคุณแบบว่าประมาณเหมือนเกี่ยวกับแบบว่าปฏิบัติกับคุณแบบ อย่างดี ถ้าคุณมาเป็น partner เราแบบจะได้อภินิหารเยอะอะไรเงี้ยค่ะ สังกัดนะคะ สังกัดเนี่ย ก็จะตกลงมาอีกก็คือกลุ่มสแกมเกมที่ขู่ฆ่านาโอมิเอ็นนะคะ แล้วก็หลายๆอย่าง อันนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่นะคะ ในการ พูดโกหกนะคะหลอกลวงแล้วก็สร้าง Discord แล้วก็ grooming เด็กนะคะ ใช้ grooming แล้วก็มีเรื่อง sexual harassment แล้วก็หลายอย่างนะคะ ที่คาบเกี่ยว ครึ่งหนึ่งจะเป็นส่วนของเกมบังหน้า ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นช่องเปิดหน้าคุยนะคะ ก็จะมี เปิดหัวนมคุยอะไรเงี้ยไม่ใช่ห้องปิดนะคะ คืออันนี้จะไม่แบนนะคะ คือนิโมทีวีไทยวัฒนธรรม เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป้าหมายของการมา สู่สังคมไทยก็คือเพื่อทำลายแบบนี้นะคะ อย่างลักษณะที่พูดไปนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเนื่องด้วยว่า เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลนะคะ แต่ใครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยได้นะคะ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงลึกก็ติดต่อในไลน์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเบื้องต้นอะไรเงี้ยช่วยกันนะคะ คนไม้คนมือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มาคุยกันว่าทราบอะไรบ้างนะคะ แต่ตรงนี้นะคะที่ทราบก็คือว่าทางตัวของคนที่ไม่มีชื่อเนี่ย ก็ได้น่าจะเบิกเงินจากบริษัทใหญ่แม่ที่จีนนะคะ ก็คือจีนเนี่ยมีหลายเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการพยายามขยายอำนาจในการเป็นเผด็จการนะคะ รวมถึงวงการเกมก็โดนมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีบล็อกเกอร์จีนจ้างนะคะ หน้าม้า นะคะ ในการที่แบบ ขยายไปแต่ละประเทศนะคะ อันเนี้ยเคยทำคลิปแล้วนะคะ แต่น่าจะยังไม่ได้เอาลงที่ช่องนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไปเบิกเงินจากน่าจะไปเบิกเงินหรือไม่ก็หาจากไหนเนี่ยแหละนะคะ หรือไม่ก็เป็นเงินทิปคือเป็นเพชรทิปอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าใช้เพชรในนั้น เพื่อเลี่ยงสกุลเงินตามกฎหมายมันจะค่อนข้างครอบคลุมเรื่องสกุลเงิน ที่เป็นเงินสดเนาะ แล้วก็มาดิวกับสังกัดเอาเงินก้อนเนี่ยให้สังกัดเนาะ ซึ่งข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี 2021 นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจริงหรือเท็จแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเขียนว่าให้พวกสแกมเกมเนี่ยช่องละ 600,000 บาทต่อเดือนนะคะ จริงๆอาจจะ 600,000 เพชร เพราะว่าอันนี้คือเป็น เพชรรวมจากการทำลูกโซ่เนี่ยก็เหมือนก้อนเดียวกันนะคะ ในการทำกงสีในการวนกันไปเรื่อยๆ จ่ายกันเอง หน้าม้ากันเองนะคะ แล้วก็หลังจาก สังกัดได้เงินก้อนแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาไปให้ลงไปให้สแกมเกมแต่ละช่องนะคะ ฟังระบบก่อนนะคะ สแกมเกมแต่ละช่องเนี่ย ก็คือก็จะเรียกว่าสตรีมเมอร์เนาะแล้วก็ ข้อมูลทุกอย่างก็จะเป็น anonymous นะคะ ไม่มีชื่อไม่มีนามสกุล แล้วก็ เลข ID ทั้งหมดใน Nimo TV ไทยนะคะ จะถูกปิดบังหรือการใช้จ่ายเพชรที่จ่ายวนกันนะคะ จะถูกปิดบังแม้ว่าจะกระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนมากนะคะ เช่นการขู่ฆ่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ Nimo TV ไทยก็คือ เป็นพวกเดียวกันนะคะ ก็คือยังคงไม่ให้ความร่วมมือใดๆในการจับคนร้ายทั้งสิ้นเหล่านี้นะคะ ที่มา ก่อเหตุหรือว่ามาล่าลูกค้า มาล่าคนตามขณะไลฟ์สดต่างๆใน Nimo TV ไทยนะคะ รวมถึงตัวโนมีนเองด้วยนะคะ จุดนี้นะคะ หน้าที่ของสแกมเกมแต่ละช่องเนี่ย ก็คือรับเพชรหรืออะไรพวกเนี้ยมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปจ่ายวนในแก๊งของตัวเอง แล้วก็มีวัฒนธรรมร่วมเป็นแบบเยอะมากอะค่ะ เดี๋ยวไว้มาคุยว่าวัฒนธรรมตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้ร่วมกันยึดเป็นแก่นเดียวกันในการสร้างองค์กร ในการสร้างอาจจะไม่ใช่องค์กรนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มแก๊งอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นนะคะ เงินก้อนเนี้ยก็จะไปเปย์วน ในลูกโซ่ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไร้ตัวตนเนี่ยก็มีหน้าที่ในการฉ้อโกงระบบต่างๆ เช่น การโกงบอทนะคะ การ win กับคือทำให้แพ้ให้ตัวเองชนะตลอด แล้วก็ให้คนที่มาใหม่ที่ stream ที่ดังกว่า หรือว่ามาใหม่ไม่รู้เรื่องเนี่ย กลายเป็นยอดที่มันดูเหมือนกับว่าคนที่มียอดบอทหรือว่านู่นนี่นั่นเนี่ยยอดเปย์เนี่ยคือจะต้องเป็นคนพวกสแกมเกมเท่านั้นที่ทำลูกโซ่ให้มันดูแบบเป็นอย่างนั้นคือเซตค่าค่อยๆเซตทีละจุดทีละจุดอยู่ดีๆพรุ่งนี้ก็เซตเป็นแบบนี้เลย แล้วก็คือ เปลี่ยนเลย อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งค้างไว้ไม่มีการว่ามี สเกลของการขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่าจะล็อกแบบอย่างนี้เลย ถ้าคนนี้คนนี้เป็นพรรคพวกฉันคือล็อกค่าแบบนี้แบบนี้เลย เพื่อให้บุคคลที่เข้ามาใหม่เนี่ยเข้าใจผิดว่า อ๋อ อันนี้คือ นี่คือดังเหรอหรือว่าคืออะไร แต่ความจริงก็คือไม่ใช่นะคะ แล้วก็คนเหล่านี้สแกมเกมก็มีหน้าที่นะคะ ที่สร้างหลาย ๆ IDP อีกนะคะ เพื่อมาจ่ายให้กับตัวเองปั๊มเลเวลช่องนะคะ แล้วก็จะเอาแบบเขาจะพูดกันในช่องหรือว่าในกลุ่มวัฒนธรรมเขาว่าเป็นผัวเป็นเมียกันหลายคู่หลายคนเปลี่ยนเป็นผัวเป็นเมียเป็นธุรกิจผัวเมียแบบอะไรประมาณนี้เขาเขียนอย่างนั้นนะเขาเขียนคำว่าผัวเมียนะคะ แล้วก็จะกระจายตัวไปยุ่งกับทุกช่อง ไปยุ่งเกี่ยวกับทุกช่อง ไปตีสนิทขอ Facebook ขอมือถือขอเข้าถึงคนที่ donate ของแต่ละช่อง แล้วก็ให้ข้อมูลเท็จต่างๆนานานะคะ เพื่อที่จะให้มาลงทุนกับตัวเองนะคะ อย่างตัวน้องเอ็นเองก็โดนนะคะ แต่ในหัวข้อเนี้ยยังไม่ได้เล่านะคะ อันนี้คือระบบนะคะ ทีนี้ว่า เขาเรียกว่านกต่อนะคะ ก็คือเป็นเจ้าตัวเอง เจ้า ก็ต่อเนื่องได้ว่าก็